ทางด้านธรรมะ เราก็สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย สอนแบบไม่สงสัยด้วย สอนที่ผ่านมาแล้ว ทั้งผิดทั้งถูกนำประมวลมาคัดออกคัดออกสอนสิ่งที่ถูกต้อง ดีงามดีงามปฏิบัติได้ตามนั้นแหละนะ ถ้าปฏิบัติตามที่สอนนี้จะตั้งตัวได้ละ ถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างภาวนาก็ไปว่าไปทำไป เหลวๆไหลๆโลเลโลกเลกใช้ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ สอนตามหลักเกณฑ์ที่เราสอนเนี่ยเราปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่เราสอนนี้แล้วตั้งได้ ไม่สงสัยเพราะสิ่งเหล่านี้เราผ่านมาแล้วทดสอบมาหมดในตัวเอง การปฏิบัติผิดถูกประการใด ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วออกปฏิบัติเห็นว่าได้ผลได้ผลได้ผลแล้วก็นำนั้นมาสอน ผู้ปฏิบัติตามนั้นต้องได้หลักได้เกณฑ์ อย่างภาวนานี่สติเป็นสำคัญเราบอกแล้ว สตินี่เป็นพื้นฐานสำคัญมากไว้ว่ากิจนอกการในถ้ามีสติยังไม่ค่อยผิดพลาดนะ ถ้าผิดพลาดก็เรียกว่าสุดวิสัยของปัญญา สติกับปัญญานี่จะไปด้วยกัน คนเรามีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดมันจะคิดอ่านไตร่ตรองด้วยความรู้สึกตัวตลอดไป ถ้าไม่มีสติแล้วก็สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หน้าไปหลัง การทำมาหาเลี้ยงชีพ ทางโลกทางโลกสารเขาทำกัน เราก็ฟังหมดทุกอย่าง มีหลักมีเกณฑ์หรือไม่มีหลักมีเกณฑ์ แบบหลักลอย แบบสุกเอาเผากินเอามาพิจารณาหมดนะ แต่ไม่พูดนะ พิจารณาหมดเลยทุกอย่าง จากนั้นมาก็แยบออกมาสอนเป็นวรรคเป็นตอน เป็นจุดเป็นจุดไป เพราะฉะนั้นจะไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรละเอียดยิ่งกว่าธรรมธรรมละเอียดมากทีเดียว ยิ่งเป็นธรรมนามธรรมภายในฆ่ากิเลสนี้แล้วยิ่งใช้ความละเอียดละออมาก สติกับปัญญานี่เหนียวแน่นมั่นคง ติดตามตลอด ความภาคความเพียรความอดความทนให้อดทนไปตามสติปัญญาที่พิจารณาเบิกทางเรียบร้อยแล้วไม่ผิดนั่น ทางภาวนาก็ได้หลักได้เกณฑ์ ทาง การทำมาหาเลี้ยงชีพก็มีหลักมีเกณฑ์ ไม่เลื่อนลอยนะ ทำเป็นอย่างนั้นแหละ จึงควรนำทำไปปฏิบัติตัวเอง การ ทำมาหาเลี้ยงชีพนี้มันมีได้มีเสียอยู่ในตัวของมัน ถ้าจิตฟุ้งเฟ้อเหิมดีดดิ้นแล้วนั่นน่ะมักจะเสีย ถ้ามีเหตุมีผลติดตามไปด้วยแล้วไม่ค่อยเสียคนเรา นี่ทำด้วยความฟูเฟ้อเห่อเหิม อันนี้เสียเสีย มีน้ำซ้ำติดหนี้ติดสินเขาพลุงพลังก็เพราะความไม่รอบคอบ ความดีดความดิ้นไป ดีดดิ้นไปไหนเหนือสติปัญญาไปไม่ได้นะ ต้องใช้สติปัญญา ไม่เช่นนั้นเหลวไหลทั้งนั้นแหละ เราพูดอย่างนี้มันติดไหมล่ะติดเทปไหมนี่ติดนะ เรื่องธรรมนี้ละเอียดละออมาก ถ้านำธรรมไปปฏิบัติตัวเอง จะพอมีหลักมีเกณฑ์มีความสงบ งามตางามใจ ชุ่มเย็นตัวเอง ถ้าไม่มีธรรมให้กิเลสนำหน้าแล้วมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ตามไปเรื่อยเรื่อยนะ ถ้ามีธรรมแทรกเข้าไปแทรกเข้าไปก็ สิ่งเสียหายจะมีน้อยมากทีเดียว เพราะฉะนั้นจึงใช้สติปัญญาพินิจพิจารณา